สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปั่นให้ไกลไปให้ถึงไบซิเคิลนะครับ ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมนะครับ กับชมรมจักรยานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ในกิจกรรมปั่นจตุรทิศนะครับนำโดยท่านประธาน ดรพรเทพ ศักดิ์สุจริต ประธานชมรมจักรยานจังหวัดอุดรธานี ความเป็นมาของกิจกรรมที่เราได้มาปั่นจักรยานร่วมกัน ก็ตลอดเกือบหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมานะครับ ชมรมจักรยานจังหวัดอุดรธานีก็ยังคงยืนหยัดในภารกิจเดิมนะ คือการสร้างสังคมการปั่นที่ปลอดภัยและก็เข้มแข็งงดงามนะ นี่คือกิจกรรมปั่นจักรยานจตุรทิศรณรงค์ความปลอดภัยใส่ใจคนปั่นจักรยานบนท้องถนนนะครับ ประจำปีที่เก้านะ กิจกรรมที่รวมพลังของนักปั่นผู้คน และก็หัวใจของการให้เพื่อการขับเคลื่อนที่ปลอดภัยบนท้องถนนของพวกเรานะครับ ให้เดินหน้าต่อไปอย่างมีความหมายนะครับ กิจกรรมในครั้งนี้คือ วี เก้า ทับสาม นะครับ เป็นทิศที่สาม เราปั่นไปอำเภอเพ็ญระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโล
สวัสดีครับ
และเช่นเคยนะครับเราก็เจอกับคุณแม่หนูกร
เนี่ย คุณแม่ยังก่อนเถอะ แม่อยู่ใส่
นักปั่นสวนะครับ
จัด
เพื่อสุขภาพนะ
เออเจอกันประจำ
ในวัยเจ็ดสิบสี่ปีจาก
เจอกันบ่อยครับเจ็ดสิบสามเลยเนาะ
ชมรมจักรยานบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงนะครับ ไอดอล
ย่างเจ็ดสิบสี่ดีครับ
ยอดนักปั่นสวสูงวัย
เออ บางทีปั้นเสือภูเขาเฉยเลยโอ้เจ็ดสิบ
แม่แม่ว่าเอาเสือบอกมา
ครับปกติขี่เสือหมอบอยู่คันหนึ่งมีเสือหมอบคันหนึ่งเจอกันประจำทุกงาน
บอกแล้วก็ไม่มี
ครับ
ตาพ่อ
อันพาจากเสือ
จ้า
ขึ้นมาแล้ว
จ้าแล้วบัดนี้ค่ะเพราะนั้นอย่างนั้นนัดทับศาสตร์เนี่ยผู้พระสิงห์ออกจากนี่แล้วก็ไปผู้พระสิงห์แล้วผู้พระสิงห์เงินหินซับไว้แล้วก็ไปผู้ผาเหล็ก
โอ้ครับครับ <laughs> สุดยอดเก่งอีดีโอ้สุดยอดเลยเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่
และก็เช่นเคยนะครับ เมื่อกระบวนเราปั่นมาถึงอำเภอเพ็ญนะครับ ในทุกครั้งนะครับ ในทุกปีเราจะได้รับการต้อนรับจากวินวนาเฮลท์เซ็นเตอร์แอนด์พูลที่นี่เจ้าของสถานที่ให้การต้อนรับแบบอบอุ่นทุกครั้งนะครับ มีน้ำดื่ม มีกาแฟบริการ แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวนะครับ ที่นี่จุดเด่นของที่นี่นะครับ ก็คือสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำที่เป็นสระระบบน้ำแร่นะครับ ที่ดีต่อผิวนะดีต่อคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วก็เขาทำความสะอาดสระน้ำนั้นด้วยโอโซนธรรมชาตินะครับ ที่สะอาดและก็ปลอดภัยนะครับ ระหว่างพักก็ได้มาเจออาจารย์ภูสิทธิ์นะครับ ท่านนี้อายุเกือบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ เป็นทั้งยอดนักวิ่งนะครับ นักวิ่งระยะไกล